แล้วทำไมถึงสู้ไม่ได้
ว่าเรา 40 คิวเลยนะเว้ย ไม่ได้เข้าใกล้เลยนะ 40 คิว
อ้าว
มากี่คิววะ
นี่ก็เป็นมเหสีของผม
อ๋อเหรอ2 คิว เรียบร้อย
ครบ
นางเอกเปลี่ยนใจเลยอ่ะ
เออน่ะเปลี่ยนใจเลยอะ
ในชาติอดีตเป็นมเหสีของเรา เจ้าเพิ่งจีบใหม่ๆ
เฮ้ย สิงหน
อะไรวะ
บ้านแกไม่มีเสื้อเหรอ อ๋อ ครับ
ก็มันปล่อยรั่วล่างอยู่
Action
ไปไงวะ เอาเสื้อให้มันใส่ดิ
ขาบิดเหรอ
โอ้ไกลมาก ถ้าเกิดมาไกลกันแบบนี้ก็ได้นะ
เราไม่ให้มุกเลยเราไม่ให้อยู่กันที่ได้ไหม เรา
เริ่ม
เออพี่
เลย เจ้ายังจำได้
ทำไมเจ้าเรายัง
เจ้าจำได้
การจะลุกขึ้นมานั่งให้มาพูด
แต่เอาปีไม่เอาเหรอ
ก็เหมือนเอาคุณกระถิ่นแล้วหลุดไง เอาเพื่อนซ้อมอยู่อ่ะ
ใครตด
เหี้ยเฮ้ยมีแถมว่ะ
ไม่มีแถมว่ะ
And action
คิว โอ้โหโอเค โอเค จังหวะพอดี
ย่องมาย่องมา
กลัวไม่มาข้างหน้าจังเลย โอ้เป็นไงล่ะ
เต็มตัวเลย